คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ย่างเท้าสู่แผ่นดินใหม่ ตูม ประกายดาบพระจันทร์เสี้ยวสีดำฟันใส่ลงบนร่างของหอยยักษ์และวาฬสายฟ้าทั้งสองอย่างแรง ดวงตะวันสีดำร้อนแรงเจิดจ้าหาใดเทียมดวงหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางความว่างเปล่า ครอบคลุมอสูรสายฟ้าทั้งสองเอาไว้ภายใน ครู่ต่อมา ดวงตะวันก็ระเบิดออกเสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนฟ้าดิน ส่งผลให้ความว่างเปล่าในบริเวณใกล้เคียงเกิดการบิดเบี้ยวผันผวน ระลอกคลื่นสีดำแผ่กระเพื่อมออกไปยังบริเวณโดยรอบเป็นวงกลมระลอกแล้วระลอกเล่า ราวกับเป็นวัตถุที่จับต้องได้ก็ไม่ปาน ทุกที่ที่กวาดผ่านไปทุกสิ่งล้วนกลายเป็นความว่างเปล่าจนหมดสิ้น หลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง ระลอกคลื่นสีดำเหล่านี้จึงสลายหายไปเผยให้เห็นร่างของหอยยักษ์และวาฬสายฟ้าปรากฏออกมา สายฟ้าสีม่วงบนร่างของหอยยักษ์ได้หายไปจนหมดสิ้น บนเปลือกหอยปรากฏรอยแตกร้าวมากมายโลหิตสีน้ำเงินไหลซึมออกมาจากรอยแตกเหล่านี้ ส่วนวาฬสายฟ้ากลับมีสภาพน่าเวทนายิ่งกว่า ลูกสายฟ้าสีดำลูกนั้นในเวลานี้ได้หดตัวเล็กลงจนมีขนาดเท่ากับก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งยังปรากฏรอยปริแยกแตกร้าวขึ้นบนลูกสายฟ้าอีกด้วย บนร่างของวาฬยักษ์ยังมีบาดแผลนับไม่ถ้วนอยู่ทั่วร่างตั้งแต่หัวจรดหาง หลายแห่งยังเป็นบาดแผลยาวใหญ่ โชคดีที่บาดแผลเหล่านี้ไม่สาหัสนัก แต่ก็ทำให้โลหิตไหลย้อมท้องทะเลใกล้เคียงเป็นสีแดงฉาน อย่างไรก็ตาม ร่างของหานลี่ที่อยู่เบื้องหน้ากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งนานแล้ว เปลือกของหอยยักษ์ย้ายเปิดอ้าออกเล็กน้อยเผยให้เห็นดวงแสงสีเขียวเข้มที่คล้ายเป็นดวงตาของมันกำลังสั่นกระพริบอย่างรุนแรง คล้ายกับยังมีความหวาดหวั่นพรั่นพรึงหลงเหลืออยู่ไม่น้อย แม้หอยยักษ์ได้สูญเสียสิ่งที่ทุ่มเทเวลาบ่มเพาะหลอมสร้างขึ้นมาไม่รู้กี่ปีไป แต่ถึงอย่างไรก็ถือว่ายังรักษาชีวิตไว้ได้ในที่สุด ด้วยช่วงชีวิตอันยืนยาวของมันย่อมสามารถบ่มเพาะหลอมสร้างของสิ่งนี้ขึ้นมาได้อีกครั้ง ส่วนอีกด้านหนึ่งวาฬสายฟ้าอ้าปากดูดลูกกลมสีดำกลับเข้าไปในท้อง สองตากวาดมองไปรอบด้านอย่างหวาดระแวง เห็นได้ชัดว่ายังรู้สึกตื่นตระหนกขวัญเสียอยู่ไม่น้อย ในเวลาเดียวกัน อสรพิษสายฟ้าท่องพายุรอบบริเวณก็ค่อยๆสงบลงไปทีละน้อย อสูรยักษ์ทั้งสองต่างหันมามองหน้ากันและกันอยู่ครู่หนึ่ง แน่นอนว่าพวกมันทั้งสองย่อมไม่มีความคิดที่จะต่อสู้กันอีกต่อไปพลันหันร่างแยกย้ายกันไปและดำดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลอย่างช้าๆแยกย้ายจากกันไปในสองทิศทาง ในเวลานี้บนเรืออัศนีข้ามสมุทรที่กำลังแล่นอยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ในห้องอันว่างเปล่าของหานลี่พลันมีแสงสว่างวาบขึ้นเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาในความว่างเปล่านั่นก็คือหานลี่ หานลี่วางเขตอาคมต้องห้ามในห้องเพิ่มเติมลงไปอีกหลายชั้นจากนั้นจึงนั่งลงขัดสมาธิพลิกมือหยิบสิ่งของชิ้นหนึ่งออกมานั่นก็คือดาบยาวสีดำเล่มนั้นร่องรอยยินดีปรีดาปรากฏขึ้นในดวงตาของหานลี่ หลังจากการต่อสู้ในวันนี้ในที่สุดหานลี่ก็มีความเข้าใจในพลังและความสามารถของดาบสีดำเล่มนี้ขึ้นมาหลายส่วนถึงแม้ยังไม่สามารถเทียบได้กับกระบี่สะบั้นวิญญาณสวรรค์ทมิฬที่มีพลังทำลายล้างอันน่าอัศจรรย์แต่ในที่สุดตนเองก็ได้รับวัตถุเซียนที่เหมาะมือมาชิ้นหนึ่ง อย่างไรก็ตามดาบนี้กับตนเองยังคงไม่สามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้โดยสมบูรณ์คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งในการขัดเกลามันถึงจะสามารถใช้งานดาบนี้ได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น เมื่อคิดมาถึงเรื่องนี้หานลี่จึงอ้าปากพ่นเปลวเพลิงสีเขียวลูกหนึ่งออกมาห่อหุ้มดาบยาวสีดำนี้เอาไว้แล้วกลืนเข้าไปในท้องของตนเอง หานลี่พลันโบกมืออีกคราหนึ่งลูกกลมสีม่วงขนาดเท่าศีรษะคนลูกหนึ่งปรากฏขึ้นบนมือของหานลี่ ลูกกลมนี้ไม่ได้มีลักษณะกลมเกลี้ยงอย่างสมบูรณ์แต่ค่อนข้างเป็นรูปไข่ทั่วทั้งตัวเป็นประกายโปร่งใสราวกับหยกและเปล่งประกายสีม่วงเข้มออกมา ในขณะนี้บนพื้นผิวของผลึกสีม่วงนี้ไม่มีร่องรอยของสายฟ้าเพียงเปล่งรัศมีสีม่วงอันเข้มข้นและโปร่งแสงขุมหนึ่งออกมาพลังแห่งกฎเกณฑ์สายหนึ่งแผ่เล็ดลอดออกมาจากด้านในผลึกนี้ หานลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเดิมทีหานลี่คิดว่าลูกกลมนี้เป็นแก่นปีศาจของหอยยักษ์ตัวนั้นหรือสิ่งของประเภทนั้นแต่เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วดูเหมือนจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น มีคำร่ำลือกันว่าสัตว์อสูรที่ฝึกฝนบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จเป็นเซียนเที่ยงแท้แล้วนั้นจะไม่มีแก่นปีศาจภายในร่างอีกต่อไปแต่ได้ถูกแปลงสภาพกลายเป็นวิญญาณแรกกำเนิดเหมือนเช่นผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ทั่วไป หลังจากที่ได้ตระหนักรู้ถึงพลังแห่งกฎเกณฑ์ส่วนใหญ่มักผนวกพลังแห่งกฎเกณฑ์นั้นไว้ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายอสูรไท่เฟยที่ตนเองสังหารไปก่อนหน้านี้ก็ผนวกกฎเกณฑ์แห่งเวลาไว้ที่ดวงตาข้างเดียวของมัน แต่ก็ยังมีสัตว์อสูรระดับเซียนเที่ยงแท้บางตนที่หลังจากตระหนักรู้ถึงพลังแห่งกฎเกณฑ์ก็ได้นำพลังแห่งกฎเกณฑ์ที่ได้ตระหนักรู้นั้นมาแปลงเป็นดวงจิตและหลอมรวมควบแน่นเป็นแก่นวิญญาณอยู่ภายในร่างกายของตนเองเพื่อสร้างเป็นแก่นปีศาจขึ้นมา สำหรับสัตว์อสูรที่เป็นเซียนเที่ยงแท้งแล้วแก่นปีศาจนี้ไม่มีความสำคัญต่อชีวิตเท่ากับแก่นปราณปีศาจแต่เป็นเหมือนอาวุธวิเศษต้นแบบที่ถือกำเนิดขึ้นตามธรรมชาติชิ้นหนึ่งมากกว่า ดังนั้นแก่นปีศาจแต่ละชิ้นจึงมีมูลค่าสูงล้ำอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ หานลี่ส่ายศีรษะไม่ขบคิดเรื่องนี้ให้มากเกินไปสองมือถือลูกผลึกสีม่วงไว้และถ่ายเทพลังปราณเซียนภายในร่างเข้าไปในลูกผลึกนั้นอย่างช้าๆทีละน้อย รัศมีสีม่วงบนพื้นผิวของลูกผลึกสีม่วงเปล่งแสงสว่างขึ้นเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นแม้แต่น้อย หานลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นจึงเปลี่ยนความคิดเส้นสายฟ้าสีเงินมากมายปรากฏขึ้นบนมือทั้งสองของหานลี่และแทรกหายลงไปในลูกผลึกสีม่วง ชิง ลูกผลึกสีม่วงพลันเปล่งแสงสีม่วงออกมาเส้นสายฟ้าสีม่วงใหญ่หนาที่มีขนาดเท่ากับแขนมากมายหลายสายปรากฏออกมาทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องคำรามดังสนั่น ภายในลูกผลึกมีประกายสายฟ้าสีม่วงที่เป็นเส้นใยบางเฉียบราวกับใยแมงมุมมากมายปรากฏขึ้นมาเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วจึงพบว่าเส้นใยสายฟ้าเหล่านั้นที่แท้เกิดจากการก่อตัวรวมกันของอัครเวทสายฟ้ามากมายนับไม่ถ้วนทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงผันผวนเป็นรูปทรงต่างๆอยู่ตลอดเวลาปลดปล่อยพลังแห่งกฎเกณฑ์สายฟ้าอันแข็งแกร่งขุมหนึ่งออกมา เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆหานลี่มีสีหน้าเปี่ยมสุขจากนั้นจึงเพ่งสายตาจ้องเขม็งไปที่อัครเวทสายฟ้าที่อยู่ภายในลูกผลึกหานลี่สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของพลังแห่งกฎเกณฑ์สายฟ้าขุมนั้นจึงพยายามเจาะเข้าไปสำรวจความลี้ลับของกฎเกณฑ์สายฟ้าดูสักหน่อย ชั่วพริบตาเวลาได้ผ่านไปมากกว่าครึ่งปีแล้ว เปรียเปรีย ภายในห้องที่มีเขตอาคมต้องห้ามครอบคลุมอยู่ลูกผลึกสีม่วงที่มีเส้นสายฟ้าเกี่ยวพันอยู่โดยรอบกำลังลอยค้างอยู่กลางอากาศและกำลังโคจรหมุนวนรอบตัวเองอย่างเชื่องช้านุ่มนวล หานลี่กำลังนั่งหลับตาขัดสมาธิอยู่ใต้ลูกผลึกลูกตาใต้เปลือกตาขยับไปมาเล็กน้อยในขณะที่หานลี่กำลังสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในลูกผลึกผ่านปราณรับรู้ของตนเอง หลังจากผ่านไปเนิ่นนานหานลี่จึงลืมตาขึ้นพร้อมกับถอนหายใจออกมาด้วยความอับจนปัญญาจากนั้นจึงโบกมือคราหนึ่ง เส้นสายฟ้าสีม่วงบนพื้นผิวของลูกผลึกพลันหายไปทันทีจากนั้นจึงตกลงบนมือของหานลี่ หลังจากคร่ำเคร่งศึกษามานานกว่าครึ่งปีหานลี่ก็ยังคงไม่พบเบาะแสเกี่ยวกับกฎเกณฑ์สายฟ้าเลยแม้แต่น้อย ดูท่าข้าคงคิดตื้นเขินเกินไปหานลี่ยิ้มอย่างขมขื่นขณะเอ่ยพึมพำกับตัวเอง วิถีแห่งกฎเกณฑ์นั้นลี้ลับและลึกซึ้งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ อีกทั้งกระบวนการในการตระหนักรู้นั้นมักขึ้นอยู่กับโชควาสนาที่อาจเกิดขึ้นได้นานับประการแม้ตนเองได้รับลูกผลึกที่มีพลังแห่งกฎเกณฑ์สายฟ้ามาครอบครองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตนเองจะสามารถตระหนักรู้มันขึ้นมาได้อย่างถ่องแท้แน่นอน แม้หานลี่ได้เตรียมใจไว้แล้วสำหรับเรื่องนี้แต่ในใจก็ยังรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยไม่ได้แต่จะว่าไปแล้วก็ใช่ว่าตนเองจะไม่ได้รับสิ่งใดเลยในตอนนี้ความเข้าใจเกี่ยวกับพลังสายฟ้าของตนเองนั้นมีเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากนักเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้วิธีการควบคุมสายฟ้าก็มีความละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นไปโดยปริยายเช่นกัน หานลี่พลิกมือวางลูกผลึกไว้ด้านข้างจากนั้นจึงเลื่อนมือแตะไปที่ถุงวารีพิสุทธิ์ที่ข้างเอวของตนเองคราหนึ่งวารีหนักก้อนหนึ่งลอยออกมาตกลงบนมือของหานลี่ หานลี่ยื่นมือไปแตะบนลูกผลึกสีม่วงคราหนึ่งได้ยินเสียงแตกเปรี้ยดังขึ้นเส้นสายฟ้าสีม่วงกลุ่มหนึ่งปรากฏออกมา หานลี่ไล่เวทด้วยสองมือเส้นสายฟ้าสีม่วงมากมายพุ่งออกมาจากลูกผลึกจากนั้นก็ผสานรวมเข้าไปในวารีหนักก้อนนั้น เปรี้ยง ทันทีที่ทั้งสองสิ่งสัมผัสกันต่างก็ผลักไสซึ่งกันและกันอย่างรุนแรงประกายวารีและรัศมีสายฟ้าต่างสั่นไหวอย่างรุนแรงน่ากลัว หานลี่ไม่ได้มีอาการตื่นตระหนกแต่อย่างใดสองมือเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าอัครเวทมากมายหลายชุดบินออกมาชักนำประกายสายฟ้าสีม่วงให้ห่อหุ้มก้อนวารีหนักสีดำเอาไว้ตรงกลาง จากนั้นหานลี่ก็เปลี่ยนการร่ายเวททั้งสองสิ่งจึงค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกันทีละน้อย สามวันต่อมา หานลี่กำลังพลิกมือไปมาเล่นกับลูกกลมขนาดเท่ากำปั้นลูกหนึ่งที่มีลวดลายอัศนีสีม่วงอยู่บนพื้นผิว ของสิ่งนี้ก็คือริ้วอัศนีวารีหนักเพียงแต่ครั้งนี้หานลี่ใช้สายฟ้าสีม่วงในลูกผลึกหลอมรวมเข้ากับวารีหนัก แม้ยังไม่ได้ทำการทดสอบแต่คาดว่าพลังของริ้วอัศนีวารีหนักสีม่วงดำลูกนี้ย่อมต้องมีพลานุภาพมากกว่าริ้วอัศนีวารีหนักที่หลอมสร้างด้วยพลังของวิหกสายฟ้าเล่ยเผิงอย่างแน่นอน รอยยิ้มสายหนึ่งปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหานลี่จากนั้นหานลี่ก็พลิกมือเก็บริ้วอัศนีสีม่วงดำลูกนั้นเข้าไปขณะที่สายตามองออกไปนอกหน้าต่างคราหนึ่ง หลังจากผ่านการเดินทางมาอย่างยาวนานเรืออัศนีข้ามสมุทรก็ได้ออกจากบริเวณใจกลางมหาสมุทรฟ้าคะนองในที่สุดทำให้สายฟ้าบนก้อนเมฆในอากาศลดน้อยลงไปมากอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้การเดินทางได้ผ่านไปเป็นระยะทางเกินครึ่งหนึ่งแล้วยังเหลือเวลาอีก สองสาม ปีกว่าจะไปถึงแผ่นดินกู่อวิน แววตาของหานลี่มีประกายสุขใจสายหนึ่งว่าผ่านพลางโบกมือหยิบวารีหนักก้อนหนึ่งออกมาอีกครั้ง ก่อนที่จะไปถึงแผ่นดินกูอินจำเป็นต้องเตรียมการเรื่องที่จำเป็นต้องกระทำทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน สามปีต่อมา บนหน้าผาสูงเสียดฟ้านับหมื่นจ้างที่มีรูปร่างเหมือนจะงอยปากนกอินทรีแห่งหนึ่งหน้าผาแห่งนี้ปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนตั้งอยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพัง ด้านบนหน้าผามีทางเดินขึ้นเขาอันใหญ่โตโออาสูงกว่าร้อยจ้างสร้างจากศิลาสีแดงเข้มที่ไม่รู้จักชนิดหนึ่งบนหน้าผานั้นมีป้ายโลหะสีทองแขวนอยู่ในแนวนอนโดยเขียนอักษรตัวใหญ่ไว้สามตัวว่าอินทรีผ่านทุกข์ ใต้หน้าผาเป็นทะเลเมฆขาวที่ทอดยาวหลายหมื่นลี้ผืนหนึ่งมีไอหมอกปะตุปั่นป่วนอยู่ด้านในทุกระยะหลายสิบลี้จะมียอดเขาเล็กๆโผล่พ้นออกมาจากทะเลเมฆราวกับเป็นเกาะโดดเดี่ยวที่ตั้งอยู่กลางทะเลก็ไม่ปานแม้ดูแล้วมีขนาดเพียงฝ่ามือแต่แท้จริงแล้วล้วนเป็นยอดเขาสูงตระหง่านหลายหมื่นจ้างทั้งสิ้น ยอดเขาเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขากระเรียนครวนที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในแผ่นดินกู่หวินแม้เป็นเพียงกิ่งก้านสาขาอันห่างไกลแต่ก็ยังมีความงดงามยิ่งใหญ่ไม่ด้อยไปกว่ากัน อีกทั้งยังมีบรรยากาศน่าประทับใจไม่ธรรมดาอีกด้วย ขณะนี้เป็นเวลาเช้าตรู่พระอาทิตย์ยามเช้ากำลังทอแสงพ้นขอบฟ้าแสงตะวันสีทองเรื่อเรืองฉายสายแสงแรงทะเลเมฆทั้งหมดล้วนถูกอาบไล้ไปด้วยแสงสีทองสว่างสุกใสผืนหนึ่ง ภายใต้สายลมภูเขาอันหนาวเหน็บที่โชยพัดมาทำให้ทะเลเมฆเกิดการปั่นป่วนม้วนตัวเป็นระลอกคลื่นสีทองอันวิจิตรงดงามเกินจินตนาการ ท่ามกลางสายลมภูเขาพัดพาพลันมีเสียงมูมูดังขึ้นราวกับเสียงวัวร้องซุ้มเสียงแม้ทุ้มต่ำแต่กลับมีพลังแหลมคม ดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งท้องฟ้า เพียงเห็นว่าท่ามกลางทะเลเมฆนั้นมีร่างใหญ่มหึมาร่างหนึ่งทะลุผ่านคลื่นเมฆสีทองเข้ามาและมุ่งหน้าไปทางท่าเรืออินทรีผ่านทุกอย่างเชื่องช้า ร่างใหญ่มหึมานี้มีขนาดหลายร้อยจ้างรูปร่างภายนอกดูคล้ายกับเต่าทะเลยักษ์สีดำอมเขียวตัวหนึ่งครีบเต่ายักษ์ทั้งสี่มีลักษณะเหมือนไม้พายสี่เล่มกำลังแหวกว่ายอย่างนุ่มนวลเชื่องช้าอยู่ท่ามกลางทะเลเมฆผลักดันเมฆหมอกให้เคลื่อนออกไปด้านข้างในขณะที่ตัวมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าภายใต้แรงหนุนส่งของกระแสลม บนกระดองสีดำอมเขียวของเต่ายักษ์ตัวนั้นยังมีอาคารสามชั้นที่มีรูปร่างเหมือนเรือใบบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ซึ่งก่อสร้างขึ้นอย่างประณีตวิจิตรเป็นอย่างยิ่งตัวอาคารตกแต่งประดับประดาอย่างหรูหราด้วยทองคำและหยกแกะสลักทำให้ดูงดงามหรูหราเป็นอย่างยิ่ง ในขณะนี้ผู้คนหลายร้อยคนยืนอยู่บนดาดฟ้าของเรือใบลำนั้นส่วนใหญ่สำรวจมองไปรอบด้านด้วยสีหน้าผ่อนคลายขณะชื่นชมทิวทัศน์ของทะเลเมฆที่อยู่เบื้องหน้าสายตา ที่ด้านหน้าสุดของดาดฟ้าตรงตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับศีรษะเต่ามากที่สุดบุรุษชุดเขียวรูปร่างสันทัดผู้หนึ่งกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสายลมสองมือจับราวกั้นไม้มะเกลือหนาหนักที่ฝังอยู่ในกระดองเต่ากำลังมองดูท่าเรืออินทรีผ่านทุกที่อยู่ในระยะไกลด้วยแววตาสดใสเป็นประกาย คนผู้นี้ก็คือหานลี่ที่เดินทางไกลมาจากแผ่นดินหวงหลาน ส่วนซุนเคอที่เคยรู้จักมักคุ้นกันบนเรืออัศนีข้ามสมุทรนั้นหลังจากขึ้นฝั่งบนแผ่นดินกู่อวินเรียบร้อยแล้วก็ได้ขอตัวอำลาแยกทางจากไปทันที ตอนนี้สัตว์อสูรเต่ายักษ์ที่หานลี่กำลังโดยสารอยู่นี้มีชื่อว่าเต่าท่องเมคาเป็นอสูรวิญญาณที่บินได้ขนาดมหึมาชนิดหนึ่งมีนิสัยอ่อนโยนเชื่องเชื่ออย่างยิ่งทั้งยังมีความสามารถในการบรรทุกโดยสารเป็นจำนวนมากเหมาะสมกับการเดินทางท่ามกลางทะเลเมฆด้วยเหตุนี้จึงมีหอการค้าใหญ่บางแห่งนำมาเลี้ยงดูไว้ใช้งานในการขนส่งโดยสารทางไกล ถึงอย่างไรแผ่นดินกู่อวินก็ไม่ใช่สถานที่ที่มีเขตอาคมเคลื่อนย้ายอยู่ทุกหนแห่งเมื่อหานลี่เหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินใหม่เป็นครั้งแรกภายใต้สถานการณ์ที่เป็นคนแปลลกหน้าในแผ่นดินที่ไม่คุ้นเคยแน่นอนว่าหานลี่ย่อมต้องจ่ายค่าเดินทางบางส่วนเพื่อซื้อความสะดวกในการโดยสารเต่าท่องเมคาตัวนี้เพื่อเร่งเดินทางต่อไป อีกทั้งยังเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทำความคุ้นเคยกับดินแดนใหม่แห่งนี้อันเป็นที่ตั้งของสำนักเต่าแสงมังกรโดยไม่ต้องลำบากมากนัก หมู่ เต่าท่องเมคากู่ร้องเสียงดังยาวคราหนึ่งขอบกระดองเต่าข้างหนึ่งของเต่ายักษ์ชนเข้ากับท่าเรืออินทรีผ่านทุกทำให้เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นเล็กน้อยจากนั้นจึงค่อยสงบมั่นคงลงทีละน้อย ภายใต้คำกล่าวขอบคุณของผู้ดูแลเรือเต่าท่องเมคาผู้คนต่างพากันเดินลงบันไดไม้ที่สร้างขึ้นตามแนวลาดเอียงของกระดองเต่าไปทีละคนและก้าวขึ้นไปบนหน้าผาโดดเดี่ยวที่ลอยสูงอยู่บนท้องฟ้า หานลี่ก็ติดตามฝูงชนก้าวขึ้นไปบนหน้าผาด้วยเช่นกันพร้อมกับอดเงยศีรษะมองดูทางเดินอันใหญ่โตโออาที่ตั้งตระหง่านอยู่สูงขึ้นไปไม่ได้ ตามข้อมูลที่บ่งบอกไว้ในแผนที่ที่นี่ถือว่าได้ออกมาจากพื้นที่ชายแดนของแผ่นดินกู่อวินและเริ่มเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางของแผ่นดินกู่อวินอย่างเป็นทางการ จบตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า